สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive เหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ฉันลองมาเล่นตัวผู้ชายดูโดยเล่นเป็นอ๊อฟหนุ่มหล่อ แห่งบ้านหวาน โอเคเราออกด่านโรงพยาบาลตึก B นะรอบเนี้ย มียูริ มีเจน แล้วก็มีดอน มีแต่ ตัวติดเบต้า3ตัว แต่ perk ที่ฉันเอามาเป็น perk ที่แบบว่า ตัวละครทุกตัวต้องมี <laughs> step เดิมจ้ะ เหมือนเพื่อนได้ยินเสียงผีอยู่แถวเนี้ย กดโซโล่มานะจ๊ะรอบเนี้ยเพราะว่า ไม่มีใครมาเล่นด้วย ทุกคนยุ่งกันอยู่แต่ว่า มันก็จะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้การสื่อสารของเพื่อนในทีมมันคุยกันไม่ได้เนาะ เนี่ยตรงนั้น พิธีตรงนี้โอเค ไม่ใช่ว่ามาเอาฉันนะเฟดแล้วนะ อุ้ย ชิบหายแล้ว มีพิธีอื่นอีกไหม ปักตรงนี้แล้วกัน อ๊อฟก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่สามารถสตันผีได้คล้ายๆดอนแต่ว่า มันไม่เห็นออร่าของผีไง ไม่มีใครหาของให้เราเลย ไม่เห็น เดี๋ยวฉันเอาน้ำวิ่งไว้ก่อน ตรงนี้มีกล่องทอง ยูริ support นะเหมือนยูริจะคอยดูเพื่อนให้ เดี๋ยวนี้ผีมีแต่เข้มๆทั้งนั้นเลย เราก็เลยเล่นใจเย็นไม่ได้โอ้ย เจนตายแน่
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผีไล่เจนนะ
เม
ไล่ยาวๆผีมีดูด stamina ด้วย
นะโมสุขโตติอสัง
เซอร์จะเล่นยากมาก
ปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสติ
เจนขิดแน่เลย
พุท
ไปช่วยเจนไปดอน
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติอสัญจันตาจะสัมภ
ผีน่าจะเจอตัวที่บางแล้วล่ะนางก็เลยไล่เจนยาวเลย
ปัญจพุทธเสตินะโมสุขโตจะอนาคตานามามิหังสัพเพเทวายัคขาเปตาภูตาปริตาปโรคตาอคเนวะชามิตาชยมังมนุสสานังสัพเพโกทวันทาวินาสันติทัสสาตัญจะปิยังมุขังมุขโตเอเหสเนโทสเนธาสเนหัง
ลิฟต์จะมาแล้วอุ้ยตาย
มุเนโหจะสเพชนะมาเรปรัชยาชยามหาโพธิปทาโทโสพยสเตกัมเมนะวินาสันตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตติอสัญจันตาจะสัมภวาปัจจุบันนาปัญจพุทธาเสตินะโม
เจนตายแล้วด้วย เขายังจุกกันอยู่ข้างหน้าเราเลยเดี๋ยว ค่อยไปชุบเจนแล้วกันเนาะ ดอนหน้าแดงแล้วหนึ่ง
สุขโตจะอนาคตานามามิหังสัพเพเทวายัคขาเปตาภูตาปริตาปโรคตาอคเนวะชามิตาช
โอ๊ยฉันติดอะไรวะเนี่ย อึ๊บ จังหวะออกตู้มันไม่ได้ เจนมีตายเกิดเอ้ยเจนมีเกิดเองได้ จะทำไงดีวะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงเจนเดี๋ยวเราไปช่วย นี่แหละประเด็นคือว่ามันไม่มี การสื่อสารเนาะ อ้าวอีเจนเกิดซะแล้ว โอ้ยดอนตาย อ้าวชักปลั๊กไปเลย ไม่นะ เจนโดนซ้ำศพแน่เลย คนหายไปหนึ่งแล้วว่ามันก็จะเล่นยากนะทีเนี้ย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเมโสปติ
จุดเลยฉันจะเอาแต้ม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมสุขโตนะโมเม
ยูริไม่ไปช่วยเจนน่ะ มันเห็นผีวิ่งอ๋อตาย เราต้องไป พี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน ตายห่าละ ยูริขออีกนิดนึงยูริจะเสร็จแล้ว
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
อึ๊บโอ๊ย
พูดไปก่อนเด้
ไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวเจอเลย
โอ๊ย
เด็กนี่ต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงล่ะ
สู้ไม่ได้อะถ้าดอนยื้อให้อีกนิดนึงก็ยังดีแต่ว่าดอนดันเลือกออกไปไง ยูริจะรอดหรือเปล่าเนี่ยมันโชว์ออร่าในตู้ใช่ไหม เรามาลุ้นกันว่ายูริจะรอดหรือเปล่ามาแล้วมาถูกตู้แล้วด้วย
มันยังไง
ประตูตรงนี้ปิดไม่ได้แล้วเหรอกินน้ำเธอเดี๋ยวมันอา ว่าแล้วไม่ทันแล้ว60 วิ มีโอกาสที่เธอจะรอด 30 วิ ตู้ไม่มีแล้ว ว้ายทนทานออก มีโดดไหมน่ะ อึ๊บ สู่ขิดกันหมดเลย จริงๆถ้าสู้ได้นะ ถ้ามีดอนอยู่ เขาอาจจะหลุดแหละ เพราะเหลือแค่พิธีเดียวเอง